สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ หิมะตกอีกแล้วเนาะจ้ะเนาะวันนี้เนาะ ป้ารินมาถ่ายให้ดูอีกจ้า อันนี้ตกแรงมากเลยจ้า เนาะจ้ะเนาะ ตกแรงมากเลยจ้ะวันนี้เนาะจ้ะเนาะ เป็น เห็นไหมคะ ตกแรงมากเลย ตกเยอะด้วยค่ะ ตกเยอะด้วย ป้ารินถ่ายหน้าบ้านนะคะ ถ่ายให้ดูหน้าบ้านเนาะจ้ะเนาะ ขาวไปหมดเลยจ้ะ ขาวไปหมดเลยเนาะจ้ะเนาะ ถ่ายไว้เนาะจ้ะเนาะ ถ่ายไว้เก็บไว้ เพื่อว่าเราจะ ไว้ดูเนาะจ้ะเนาะ ต่อไปข้างหน้าก็ได้เนาะจ้ะเนาะ ให้ลูกให้หลานดูเนาะจ้ะเนาะ ให้ลูกให้หลานดูว่า หิมะมันตกเนาะจ้ะเนาะ แต่มันก็หนาวจ้ะหนาว หนาวมากๆเลยจ้ะหนาว เห็นไหมคะน่ะ ออกไปข้างนอกนี่หนาวจัดเลยเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ของฝั่งอังกฤษเนาะจ้ะเนาะ ตกครั้งที่สามโน่น ตกมากเลย เห็นไหมคะ ตกมากเลยจ้ะ ตก มันก็สวยดีเนาะจ้ะเนาะ เราไม่เคยเนาะจ้ะเนาะ เห็นบ้านเรา ไม่รู้ว่าวันนี้มันตกทั้งวันหรือเปล่าเนาะจ้ะเนาะ เห็นไหมคะ ป้ารินก็ฝากไว้แค่นี้ละเด้อจ้ะ ถ่ายให้ดูเนาะจ้ะเนาะ หิมะตกจ้ะ สวยๆเนาะจ้ะเนาะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ป้ารินด้วยจ้า บ๊ายบาย